เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม Tomนิต พารวย ก่อนอื่น วันนี้เราหลุดจริงแล้วครับผมนะสายเจาะ สลับกันนี่ครับผมนะ สายเจาะหลุด สายลูดเข้าสลับกันครับ มันก็เป็นไปได้นะครับผมนะก็สลับกันไปนะครับผมนะ กับแนวทางของทั้งช่องเฮา ไม่มีอะไรเยอะครับหลุดได้ก็เข้าได้เข้าได้ก็ต้องหลุดได้เนาะ ไม่มีอะไรเยอะประมาณว่านะ ก็เราต้องสู้ต่อไปครับผมนะเราก็มาลงให้คือเก่า วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันจันทร์วันจันทร์จะมีหวยลาวด้วยนะครับผมเราก็จะบวกหวยลาวไปเลยนะครับฮานอยบวกลาวถ้าผู้ใดมากกระจัดครับแนวทางของทั้งช่องเฮาตัวเลข ฮานอยบวกลาวไปเลยด้วยครับผมไม่ต้องคิดเยอะครับ อย่างเช่นวันนี้ไม่เข้าเลยแต่ว่ามันไปเข้า ลาว VIP เนาะ2 วันแล้วนะลาว VIP เนี่ย เข้าตัวเน้นนะครับ2 วันแล้ว ตัวเน้นตัวแดงเสียดายที่มันไม่มา เนาะ สายลูดอาจจะเข้านะครับผมนะสายลูดนี่คือว่า เข้าอยู่เนาะสายเจาะนี่เราหลุดไป เบิ้ลมันมา2นอยเลยนะก็มือวันหลุดนะครับผมเราจะไม่โทษอะไรอะไรยังไงเลยเนาะ วันที่มือวันหลุดมันก็ต้องมีบ้างล่ะครับสายเจาะหลุดเนาะเสียดายอยู่คือกันล่ะครับผม มันใกล้เคียงมากนะ36เราให้37แต่ว่าเราทำไม่ได้ครับผมนะ มันหลุดไปคอนี่แหละครับ เราก็มา พบเจอกับแนวทางกันอีกคือเก่าครับ แนวทางฮานอย กับมาเจอกันกับ FC ฮานอยแฟนคลับฮานอยกันเช่นเดิม เราเปิดใจเล่นหุ้นบ้างนะครับผมนะเราก็ขอแนะนำว่าหุ้นเดินดีกว่าฮานอยนะครับ เดินดีกว่านะอาทิตย์หนึ่งจะหลุดวันหนึ่ง นะ จากสถิติอาทิตย์หนึ่งคือ7 วันนะหลุดวันหนึ่งนี่คือโอเคมากเลยนะครับผม เปิดใจไปดูหุ้นบ้างก็ได้นะครับผมนะเราคิดว่าหุ้นดีกว่าครับ ทั้งช่อง Tomนิตคิดว่าหุ้นดีกว่านะ ฮานอยมันอาจบางมือมันหลุดนี่ก็หลุดเลยแบบว่าท่านผู้ชมอาจจะหมดตังค์ครับ เราก็ไม่รู้ว่ายังไงนะเปิดใจเล่น หุ้นไว้บ้างก็ได้นะครับผมนะมา ฮานอยครับผลฮานอยวันนี้ออก616เสียดายครับให้17ออก16เนาะ ล่างออก63ให้37ออก36เนาะ63สายจอกหลุดสายหลุดเข้าครับสายหลุดกับเขาอยู่เนาะแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเลือกอะไรนะฮานอยปกติออก799เบิ้ลครับล่างออก75เรามี78เรามี78 70 71 73มา75ครับนะวันหลุดครับผม ส่วน VIP ออก11ล่างออก58 8เท่ากับมีตั้ง80 81 87 83ออก85ครับนะ อันที่มันจะหลุดนะครับผมวันที่เราหลุดมันก็ปิ้วไปเลยครับผมมา พรุ่งนี้ครับวันจันทร์ครับที่21มิถุนายน สายหลุดสายวิ่งฟันธงไปที่0ครับ0มาหรือเปล่าเราก็รอลุ้นกันครับ สายวิ่งสายหลุดฟันธงไปที่0ตัวเน้นครับตัวแดง08 09เน้นตัวเน้นครับ08 09 0จับคู่ครับ02 07 08 09 02 07ลูด0วิ่ง0ฟันธงไปที่0พรุ่งนี้ รอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ ว่าจะเป็นมูเป็นจาเป็นพลทหาร ก็ต้องติดตามต่อไปครับ วันนี้รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันครับเลขหลุด ว่าเลขหลุดเลขบ่ได้ดังใจกะรู้สึกเหนื่อย เหมือนกันขอโทษขออภัยด้วยครับผมนะ ท่านผู้ชมก็คงจะเหนื่อยกว่าอยู่หรอกเพราะว่า ลุ้นเหนื่อยกันเลยอะ พักหลังๆนี่มาแต่ฮานอย BP แล้วก็วันนี้ก็หลุดไปกับสายเจาะนะครับผมนะมา ส่วน ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งครับ9ครับ92 97แล้วก็87ครับ92 97 87เอาไหมครับ92 97 98ครับ ทวนอีกครั้งครับ 92 97 98 ครับผมนะ ตัวเด่นเฮาให้0กับ9ครับ ก็ชอบบอ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็เกิดกดเลิฟ ฮานอยนี่บวกไปถึงลาวได้นะครับผมฮานอยบวกลาวไปในตัวเลยนะครับ มา ตัวกันครับ 82 87แล้วก็ 72ครับ 82 87แล้วก็ 72ครับ10ตัว 10ตัวเจาะ 10ตัวเจาะสายรูดก็วัดใจฟันธงไปที่0ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันแก้ตัวเป็นวันเอาคืนนะครับผมกับสายเจาะเนาะ ก็สลับกันนะครับ มือใดสายเจาะเข่า มือใดสายเจาะหลุดก็สลับกันนี่แหละครับเนาะเปิดใจเนาะมันก็ ทำได้แค่ฉิวเฉียดเท่านั้นนะครับวันนี้เนาะสายเจาะ มาลงต่อกันเลยครับผมกับจับ3ตัว มือใดฟ้าจะเปิดใจให้ยิงยาวนะเดือนหนึ่งนี่เข้าสัก28วันนี้ก็โอเคนะ แต่มันก็ต้องสู้ต่อไปครับผู้ใดมาค่าน้อย มา จับ3ตัว908 508 609อีกตัวครับ709ครับ ทวนอีกครั้งครับ908 508 609แล้วก็709ครับ โอเคครับผมนะกับฮานอยของเฮาฮานอยบวกลาวไปเลยนะครับผมนะ ก็ฝากก็ให้กำลังใจกันไปนะครับผมนะ สำหรับวันนี้ก็ ต้องจากลากันไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงครับ